ยุทธการอารันหกแปด Seal Border ด้วยที่เมืองปอยเปตจังหวัดบันเตียเมียนเจยประเทศกัมพูชา เป็นศูนย์กลางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มุ่งหลอกลวงคนไทย โดยมีบอสชาวจีนที่ควบคุมออฟฟิศหลอกลวง และออฟฟิศสแกมเมอร์ พบการนำพาคนจีนและคนไทย ผ่านเข้าออกตามแนวชายแดนตามช่องทางธรรมชาติ เข้าไปทำงานให้ ตำรวจภูธรภาคสองนำโดยพลตำรวจโทยิ่งยศเทพจำนง ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองได้รับรองแผนยุทธการอารันหกแปด Seal Border ของกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสอง โดยได้ส่งกำลังชุดปฏิบัติการพิเศษของกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษ บูรพา สี่เก้าหนึ่ง และชุดสืบสวนลงไปปักหลักตามแนวชายแดนพื้นที่อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ตั้งแต่วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการปฏิบัติการในทุกมิติทั้งการป้องกันปราบปรามช่องทางธรรมชาติ บุคคลที่เกี่ยวข้อง มีการหาข่าวความเคลื่อนไหว และปรับเปลี่ยนยุทธวิธีให้ตรงกับสถานการณ์มาโดยตลอด มีผลการปฏิบัติการที่สำคัญดังนี้ จับกลุ่มคอกม้า ซึ่งเป็นธุระจัดหาบัญชีม้า จับโรงแรมที่ผิดกฎหมาย ซึ่งเป็นที่พักคอยของกลุ่มบัญชีม้า จับบุคคลตามหมายจับที่คัดกรอง จับยาเสพติด ตรวจค้นจับกุมคนจีนคนไทย ตัดสัญญาณ และล้มเสาสัญญาณอินเทอร์เน็ต การปฏิบัติการดังกล่าวได้รับความร่วมมือจากทุกหน่วยงานในพื้นที่ ทั้งจังหวัดสระแก้ว ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว กองกำลังบูรพา ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสระแก้ว จนสามารถสกัดกั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ข้ามไปทำงานยากขึ้น และตำรวจภูธรภาคสองยังคงจะดำเนินการต่อไป